ว่าเอ๊ะคนนี้เคยเห็นที่ไหนโอ้
ค่ะกราบสวัสดีพี่น้องป้องไป FC ทุกๆท่านเนาะค่ะ
ชาวอุดรที่ขี่มอเตอร์ไซค์มาเรื่อยๆนี่
ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องสุพารวยเด้อจ้าค่ะมื้อนี้แอดได้เดินทางมาวัดกุดแห่เนาะค่ะเนาะ
ตามสบายเด้อไอ้นั่งเด้อ
ค่ะ กุดแห่กุดแค่นี่แหละค่ะ
ไว้ตามสบายมี
ค่ะ ค่ะ FC ท่านใดเข้ามาแล้วแอดก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้เนาะค่ะเพื่อสิบ่ได้พลาดข่าวสารแนวทางดีๆเด็ดๆจากทางช่องเนาะค่ะเนาะค่ะ
ถูกมีอะไรใช้ปาก 998
ค่ะก็สิพาไป
งวดนี้พระอาจารย์จะให้ถูกเด้อเพราะเลขเนี่ยเขาจะเอาสร้าง
ตามต่อเนาะค่ะเพราะว่าได้ยินข่าวว่าวัดกุดแห่นี่เข้ามาแล้วหลายงวดแล้วเนาะค่ะเนาะ ค่ะ
เจ้าอะไรชาแนล
ไปตามติดพร้อมๆกันเลยจ้า
อันนี้ บ้านเฮาเก้าตี
สวัสดีครับ
ตะเปิดค่ะสวัสดีค่ะ
สวัสดีคะ
โอ้ย่มื้อนี้ บ่ได้มาหาตะเปิดตะโดนเนาะขึ้นฮอดอยู่ดิตะเปิด
ครับเจ้าโมไปหลงไหลที่อื่นโมไปเอาเงินที่อื่นอยู่ฮะเห็นไปปู่40บ่อยเหมือนกัน
<laughs> จ้ะอันจะมาถามตัวเลขนั่นแหละตะเปิด
จ้าแล้วถ้าน้องค่ายเจ้าเฮ็ดยังไงไปขี่มอเตอร์ไซค์ไปบอก
ไม่
เอาตัวนี้ก่อนเอาเนื้อเนื้อแล้วนะทีนี้ตา
เอาเนื้อแล้ว
เอาโอเค
เอาเนื้อเนื้อเลยนะ
เอาไหม
เอาเลยจ้ะ
เอาไหม
เอาขนุ่ยซ้ำบทเด้อซ้ำบท เอาไหมเด้อค่ะหนึ่งสองสาม
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ ตะเปิดวันนี้ค่ะค่ะ
ครับสวัสดีครับ
พาพี่น้องคนมาหาตัวเลขค่ะตะปืด
ครับ
พา FC มาหาตัวเลขของทางวัดกุดแห่เนาะตะปืด
ก็ได้ พระอาจารย์ก็ปล่อยไว้ให้1ตัวแล้วครับ357
โอ้357
แล้วก็73
โอ้ขออนุญาตเขียนนะคะ357แล้วก็73นะคะตะปืด
73ครับแต่ว่าวางน้ำเขียวให้มา70เมื่อกี้ สดๆร้อนๆเมื่อกี้นี่เอง
357 73แล้วก็70นะคะตะปืด
ครับผม นี่เป็นเลขที่วางน้ำเขียวให้มาตัวเดียว
โอ้
70แต่ว่า73นี่ได้จากนี่แหละได้จากพระอาจารย์เลย73 พระอาจารย์บอกชอบ73ทีนี้ว่าไอ้เลขตัวเนี้ยมันออกมาจากข้างใน
อืม 73 มาไหมอืม
เนี่ย เลข357มันออกมาจากข้างในนี่นะ
อืม
ออกมาจากตรงนี้แหละในห้อง
โอ้
ในห้องพญานาคเลย
เหรอคะ
เจ้าเดินเข้าไปในห้องนี้ก็จะเห็นอยู่
นะ อืม
357อาจจะถ่ายติดอยู่ พระอาจารย์จะสร้างโบสถ์พระอาจารย์บอกว่าจำเป็นต้องให้เลขให้มันถูก
อืม
ค่ะ
3ตัวตรงเลยเพราะจะได้สร้างโบสถ์ไง
อืม
โอ้จะสร้างโบสถ์ใช่ไหมคะ
จะสร้างโบสถ์ตรงนี้
จ้ะ
ครับ เจ้าก็พา FC ทั้งหลายแหล่มาเยอะๆมาบริจาคเงินสร้างโบสถ์ให้พระอาจารย์ด้วย ช่
อืม
ค่ะ
วยกัน
งวดที่แล้วมีตัวเลขทางวัดได้ตัวไหนนะคะอาจารย์เอ้ย
472
อืม
472งวดที่แล้วเนาะ
ครับ ครับ งวดนั้นไม่ถูกใช่ไหม472ถูกไหม
472 472มันไม่ได้ซื้อ
มันออก372เด้อ
ใช่
อืม
เลขหวยอ่ะ
ใช่
จ้ะ
ค่ะ
แต่มีคนถูกเยอะอยู่นะมีคนถูก72เพียบเลย
อืมค่ะ
เขาให้ถูกมา4งวดแล้วอ่ะ43อะไร 3 475ก็ถูก
อืมเข้ามาแล้ว4 งวดติดแล้ว เข้ามาแล้ว
475ก็ถูก351ก็ถูก
อืม
เขาให้ถูกมาแล้ว4 งวดนี่งวดที่4งวดนี้เนี่ย
สี่งวด
อืม
อ๋องวดที่สี่คืองวดที่จะถึงนี้ใช่ไหมคะ
จ้ะงวดที่จะถึงนี่แหละ
สามงวดติด
วันที่1
อืม
เข้ามาแล้วสามงวดติด
ถามอะไรพ่อ
อ๋อแล้วตะปื๊ดฝันดีไหม
ฝันดีครับผมก็ฝันดีเห็นฝันเกี่ยวข้องกับพวกนี้แหละ
ฝันดี อ๋อพวก
อ๋อ
ก็ฝันเกี่ยวข้องกับพวกนี้
อืม
ก็เลขมันน่าจะมาไอ้จริงๆแล้วเลขตัวนี้นะ ก่อนที่พระจุ๋มจะเอามาให้เนี่ยผมได้สั่งลอตเตอรี่ไอ้บักปองไปแล้ว5 ใบด้วยซ้ำ
อืม
สั่งไปก่อนหน้าที่จะรู้ว่าเลขนี้แล้วด้วย
อืม
สั่งเลขนี้แหละไป
อืม
เพราะเหมือนมีความรู้สึกว่ามันน่าจะมา
อืม
ค่ะ
อืม
มันน่าจะถูกวันที่1วัน
อืมอืม
อืม
แต่ว่าผมมานั่งคิดอีกทีว่าเอ๊ะถ้าถูกวันที่1จะเอาเงินไปทำอะไรวะ
ทำโบสถ์ตะปื๊ด
จริงเหรอ
ใช่
มันเหลือนะ
อ๋อโบสถ์ไม่เหลือหรอกรางวัลที่หนึ่งอ่ะ
ไม่เหลือไม่เหลือ
ป้อมใส่มันหมดเลย
ครับ
อืม
เอ๊ะจะเอาเงินไปทำอะไรดีถ้าถูกวันที่1จะไปซื้อวัวดีไหมหรือไง
เออมันลำบากซื้อวัวน่ะ
อืมมันลำบากมันเหนื่อยต้องตากดงตากแดด
ลำบากเนาะ
เออสร้างโบสถ์
อะไรเงี้ย
หรือไม่ซื้อมอเตอร์ไซค์แบบ
นี่ให้คนมากราบ
8-9 พันรวยขี่ไปเที่ยวนั่นเที่ยวนี่ดีกว่า มอเตอร์ไซค์วิบากแกแหละ
อืม
ไป
357เนาะตัวเลขเนาะตะปื๊ด
นี่ตัวตรงเลยครับเนี่ยตัวนี้เลย
จ้ะ อ๋อ อาจารย์เจ้าอาวาสเพิ่นบอกว่าจะให้เป็นตัวตรงเลยใช่ไหมคะวันนี้สามตัวตรงใช่ไหม
ให้ตรงให้ตรงเลยถ้าตัวตรงนี่แหละ
อ๋อ357
นี่พระอาจารย์เป็นคนเขียนนะเนี่ย
อ
อืม
ืมค่ะ
ครับ
เข้ามาแล้วสามงวดงวดนี้จะเป็นงวดที่สี่
จ้ะ
เนาะ
มันถูกมาแล้ว3
ค่ะ
งวดไง
จ้ะ
มีคนที่ประเทศลาวเขาถูกเยอะเขาโอนมาแสนนึง
โอ
อืม้
ไม่ใช่แสนบาทนะแสนกีบ
แสนจริง
โอ้เท่าไหร่ก็ดีเนอะหมดแล้วอ่ะ
<laughs> ก็ดีก็ดี
อืม
แล้วพวกเจ้าไปหากินอยู่ทางไหนทำไมถึงไปเยอะ
โอ้ตะปูจัดไปกี่ใบแล้ว
5 ใบไง
โอ้ห้าใบ
อืม
ได้มาแล้ว5 ใบ
อืม
เหมือนตอนนั้นน่ะครั้งแรกๆเลยอ่ะที่ตะปืดบอกหนูสามตัวบอกว่าเทวดา
นั่นแหละ
ใส่ชฎาขึ้นมาอย่างนี้มาบอกจันยังจำได้เลย
นั่นแหละนั่นแหละ นั่นแหละ
แต่
มีเหมือนกันเขานี่ก็เหมือนกันคล้ายๆกันเลย
คล้ายๆกันใช่ไหม
อืม
แต่
คะ
อืม
เทวดานี่หนุ่มกว่าเขา
อืมหนุ่มกว่าเก่า
อ๋อ
ครับ
โอ
แข็ง้แรงกว่าเดินจึ๊กจึ๊กเลยเอาเลขมาไว้หน้าประตูปุ๊บ
อืม
อืม
ค่ะ
แล้วก็ไป
ค่ะ
อืม
นี่เมื่องวดที่มันออก935ที่ผมถูกตั้งเยอะเนี่ย
อื
โอ
ม
ผม้เป็นคนดังอยู่เนี่ยผมซื้อ
โอ้
ผมเป็นคนดังอยู่ผมไม่ปล่อยให้ FC ให้ ไอ้นี้เฉยๆแอดเฉย
เออ
อ๋อ
ๆถ้าผมปล่อยนี่โหดังระเบิดเลยเพราะ
เพราะว่าตะปืนนี่ตัวเลขเข้าสามตัว
ผมซื้อ
ไม่ธรรมดา
359ดันมันดันเอา9ไว้ข้างหน้าไม่งั้นได้เป็นล้านเลย
อืม โอ
โอ้้
แต่ว่าพูดถึง9มาอยู่ข้างหลังก็ได้เยอะอยู่นะ
ค่ะ
อืม
9มาอยู่ข้างหลัง9มาอยู่ข้างหน้า9มาอยู่ข้างหน้าเป็น 935แต่ซื้อจริงๆแล้ว
อืม อืม
โอ้
359ถูก3 ตัวเลย
อืม
ค่ะ
โอ้มีแต่คนบอกว่าเฮ้ยแต่เพื่อเลขมาจากไหนว่าบอกนี่เอามาจากแถวนี้แหละ เทวดามาบอก
อืม
นี่ก็เทวดามันบอกว่าเลขนี้เนี่ยมันจะมา
โอ
ผม้โทรสั่งไปก่อนหน้าที่เขาจะเขียนด้วยซ้ำโทรไป75
ค่ะ
ใบบอกเอาลอตเตอรี่มาให้ผม5 ใบ357ว่างั้น
อืม
นั่นมันสงสัยมันจะเป็นแบบ เซนส์อะไรสักอย่างที่มาบอกว่าต้องออกเนี่ย
จ้ะ
งวดนี้เทวดาหนุ่มเนาะตะปื๊ดเนาะ
หนุ่มกว่าเดิมใช่ไหมคะ
หนุ่ม
หนุ่มกว่าเดิม
หนุ่มแข็งแรงกว่าเดิม
ตะปื๊ด
แข็งแรงกว่าเดิม
เออเลขตะปื๊ดนี่ส่วนมากจะเป็นสามตัวตรงด้วยนะ
โอ
ใช่
สา
้
มันจะออก 3ตัวเลยครับแม่น
มตัวตรงอ่ะไม่ธรรมดา ค่ะ ไม่ธรรมดาเลยเด้อค่ะท่านผู้ชมตะปืดนะเลขตะปืดก้อนหนานี่แหมเอ็ดตั้งแต่
ครับ
ช่วงกุดแห่ดังใหม่ๆเนาะตะปืดก็บอกก่อนใครเลย
จ้า 479
3479ใช่ใช่ตอนนั้นนะมาเจอกันตอนเช้าๆตะปืดก็บอกว่ามีเทวดาใส่ชฎา
479
มาบอกตัวเลขบอกว่าอย่างนั้นนะหนูยังจำได้จนเท่าทุกวันนี้เลยนะตะปืด ตัวเลขที่ตะปืดบอกหนูในช่วงนั้น สวัสดีค่ะ เอาขอบคุณตะปืดหลายๆค่ะ
เราอยู่ไหนเนี่ย578เนี่ย
สกลนคร
โอ้อยู่ไกลแล้วเจ้าไปยังไง
ค่ะพี่น้องป้องปายค่ะกุดแห่ทวงบัลลังก์คืนเนาะค่ะสามตัวตรงๆบ่หวดนี่จังใดก็เอาไปพิจารณาหยิบจับฉลากกินแบ่งรัฐบาลไว้ได้เลยเด้อค่ะพี่น้องเด้อ
ไหนเนี่ยลูก พ่อจะเปิดให้เจ้าดูใช่ไหม
เพื่อเฮาถูกรางวัลที่หนึ่งเนาะค่ะถึงพางพระอาจารย์เพิ่นสิสร้างโบสถ์สร้างศาลาเนาะค่ะพี่น้องสร้างโบสถ์สร้างวิหารนี่ก็อาจสิเข้าสามตัวตรงๆให้เพิ่นเนาะค่ะพี่น้องเนาะจังใดก็เอาไปพิจารณา
เจ้ามีอะไรมั่ง แล้วรวยอยู่ไหนอ่ะ
หยิบจับฉลากกินแบ่งรัฐบาลเด้อค่ะ
ไม่เห็นมาเลย เจ้าเพิ่งทำบอก สนุกไหม เปิดแล้วเจ้าจะมี FC มากเลยเนี่ย ตอนนี้เรียนจบยังลูก
ค่ะเต็มเต็มเลยนะคะพี่น้องเต็มเต็มตาเขาเลยนะคะตัวใหญ่เมืองเกิงเลยค่ะพี่น้องค่ะตัวใหญ่เนาะค่ะ
28 แล้วเหรอ สามีใคร
ก็เอาไปพิจารณาเด้อค่ะเพิ่นสิสร้างโบสถ์สร้างวิหารนี่มันก็บ่แน่นอนเนาะค่ะพี่น้องเนาะอันใดก็มีเป็นไปได้เนาะค่ะพี่น้อง
ให้สามีเลี้ยงลูก โอ้นี่ทวงบัลลังก์นี่ 578
ตัวเลขทุกตัวมีสิทธิ์เข้ามีสิทธิ์หลุดเด้อค่ะพี่น้องเด้อจังใดก็เอาไปวิเคราะห์เบิ่งพิจารณาเบิ่งว่า กุดแห่สิทวงบัลลังก์คืนสามโตตรงๆค่ะพี่น้องค่ะ
ตามนี่ 3ตัวตรงๆเลย
วันนี้ให้ตะปื๊ดซื้อนมกินนะอย่าซื้อพวกเครื่องดื่มชูกำลังนะ
ครับ ครับ ไม่อยากได้สัก500ไม่ใช่ได้100เดียว
มีแค่นี้
มี100เดียวเว้ย
ทั้งหมด
ค่ะสิพาไป
โอ้ เยอะไอ้นี่ค่อยซื้อไว้เนี่ย
ชมข้างในเนาะค่ะเนาะ
ค่อยซื้อไว้เนี่ยเห็นไหมเจ้าเห็นไหม
โอ้
ค่อยซื้อไว้เลย
ไหนว่า35เดี๋ยวว่าไหนว่า357
ไม่ใช่37ก็ซื้อ
ที่
3ก็ต้องซื้อ73ก็ซื้อ36ก็ต้องซื้อด้วยตัวกลับนะ
ค่ะ
ภายใน3ตัวนี้ซื้อหมดแล้ว
จ้ะ ถ้าไม่
นี่เนาะค่ะ
กลับตับก็จะแตกนะเขาบอกงั้นนะ
พญานาคก็สวยงามเนาะค่ะเนาะ
ค่อยเชื่อพวกเจ้า
ค่ะ
เอาเลยครับในห้องนั้นตามสบายนะน้องน้องทิพย์น้องพร ลูกเจ้าเป็นโตหรือยัง
ภาพพื้นหลังนี่งามมากเลยนะคะเด้อผนังนี่
อะไร
เป็นภาพวาดเนาะค่ะเนาะ
เดี๋ยวเขาไปดูเนี่ยเจ้าหาเนี่ยมันมีกันมาฝนตกเขาก็ฝนตก เจ้าไม่ได้เห็นแน่ ไม่ได้เห็นแน่ถ้าเรามาตอนฝนตก
สวยงามมากค่ะ
สวัสดีจ้ะ อันนี้เป็นวัตถุมงคลที่จะให้ท่านเข้าบ้านได้ มีสองอย่าง
ตอนนี้ก็มีอ่างน้ำอ่างปลาเนาะค่ะเนาะ ค่ะ ค่ะ นี่แม่อ้อยก็มาทำบุญนำกันนะคะ แม่อ้อยพารวย ค่ะ พญานาคสององค์เนาะค่ะ
ค่อยฟังก่อนที่เขาจะเขียนด้วยครับ
เทิงฟ้าเพิ่นก็งามเนาะค่ะเนาะ พ่อแม่พี่น้อง
จ้า จ้า เขาหามาจากเมืองเลย
สวยงามมากค่ะ
จ้ะ
ค่ะ นี่ก็เป็นแนวทางจากวัดกุดแห่เนาะค่ะเนาะค่ะ ก็สิมี 357 70 73 เด้อค่ะเด้อ เข้ามาแล้วสามงวดติดเด้อค่ะ งวดนี้เป็นงวดที่สี่เนาะค่ะเนาะ ค่ะ ทางแอดก็เสนอเป็นเพียงแนวทางเท่านั้นค่ะ คันมักก็จับ คันขัดก็ผ่านเนาะค่ะเนาะ ค่ะ FC ท่านใดเข้ามาแล้วก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม กดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้นำแหน่เด้อค่ะ เพื่อสิบ่ได้พลาดข่าวสารแนวทางดีๆ เด็ดๆ จากทางช่องเนาะค่ะเนาะ ค่ะ ตัวเลขทุกตัวมีสิทธิ์เข้ามีสิทธิ์หลุดเนาะค่ะ โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมรับฟังด้วยค่ะ ค่ะ คลิปนี้แอดก็สิขอจบไว้เพียงเท่านี้เนาะค่ะ พ้อกันใหม่ในคลิปหน้าเด้อจ้า สวัสดีค่ะ